แต่เรื่องราวนี้ไม่คุยไม่ได้ นี่มันเหิมเกริม มันเหิมเกริมนักเนี่ย
เออ
ล่าสุด
ยังไง
อ่ะก่อนที่จะไปเรื่องนี้ล่าสุด
ยังไง
เอ่ออินฟลูเอนเซอร์ฝั่งเพื่อนบ้านเรา
ยังไงเป็นบ้าเหรอ
ชีเลิศนะ
เออ
เออชีเลิศฉันชอบ
คือเผาคลัง
คือเผาคลังสินค้าตัวเอง
<laughs> เออ
ปกติเราก่อนหน้านี้คือเราเห็นว่าแบบเอออินฟลูต่างๆก็ออกมาทำคอนเทนต์น้ำแบรนด์สินค้าไทยเอาสินค้าอันนั้นมาทุบเอาสินค้าอันนี้มาขยี้เอาสินค้าอันนี้มาเหยียบมาเททิ้ง
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม เออเออ
คือตอนนั้นคือจะเป็นชิ้นสองชิ้นสามชิ้น
สองเออสองสามชิ้นเออ
แต่อันนี้ชีมาเป็นโกดังเลยจ้า
ชอบมาก
ชีเป็นแม่ชีเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่าสายแบบอ๋อผลิตภัณฑ์เครื่องดูแลประทันผิว
อ๋อเลิศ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  อะไรใดเอ่ยเออ
ใดๆก็แล้วแต่ นางก็ขนรถมาเลยจ้าเป็นคันรถเลย
เออ
นางก็ขนแล้วนางก็ทำคอนเทนต์ว่าเนี่ยฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่ฉันแบบขออนุญาตเอ่อแบรนด์สินค้าไทย
ค่ะ อืม
เอ่อฉันแบบสต็อกสินค้าเยอะใช่ไหมของไทยฉันเอามาเผาทิ้งเลยจ้ะ
เธอหรือหรือเป็นรังเปล่า
ฉันไม่รู้ไงเธอ
เอออาจจะเป็นรังเปล่าป่ะ
อีลังอีลังที่เปิดดูมานะมันก็มีสินค้าแหละแต่อีลังตั้งๆอ่ะเธอเอาจริงๆถ้าเกิดมีสินค้ามันก็จะเห็นปะแล้วคือไฟตอนที่โหมอยู่พี่โอ๊ตมีมีภาพปะไม่มีใช่ไหมเออคุณผู้ชมไปไปดูไฟที่โหมอยู่อ่ะเธอไฟที่โหมอยู่อ่ะมันก็เป็นไฟสีแดงเลยนะมันไม่มีมันก็คือเผาเหมือนกับเผากระดาษอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ไงหรือว่าเออแค่เออใช่ไง เออ
มันไม่มีเนื้อในอะไรข้างในเลยอ่ะเออนี่ก็เลยบอกเอ้า
เออเออจะว่าเออพลาสติก
สู่คอนเทนต์บ่
เออเพราะเออ
สู่คอนเทนต์บ่เออเหมือนกับผัวเมียผัวเมียน่ะ
เออเออ
ผัวเมียนั้นก็คืออะไรเลิกก่อนเลิกเลิกนำข่าวปลอมกับข่าวที่แบบโอ้โหไม่ได้เช็คข้อมูลมาเผยแพร่ก่อนผัวเมียหัวหยิกอ่ะเอออันนี้คืองง
อืม จำชื่อไม่ได้เธอมันเป็นเรื่องราวของแบบพวกอินฟูเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเท่าไหร่
เอาจริงๆคือเขาอะ
เออฮะ
เขาเขาแค่แบบอยากจะมาเกาะแสงไงเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นดังอ่ะเชื่อป่ะถ้าเกิดว่าปัญหาเรื่องของอันเนี้ยจบอะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนางก็ไม่มีแสงแล้ว
ใช่มางอประเทศไทยเนาะ
เออ ใช่
น่าสงสารน้ำก็ท่วมอ๋อ
อ่าแต่ทีนี้ที่ต้องจับตามองวันนี้ทุกคนจ๋าวันนี้คือ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
เนี่ย
อืม
คือวันนี้ก็คือการขีดเส้นตายนะฮะที่ทางประเทศไทยเนี่ยได้บอกไปว่าเอ่อให้ชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรบางส่วนที่เคยอพยพตั้งอพยพมาแล้วมาตั้งรกรากในเขตพื้นที่ไทยตามเส้นเขตแดนเนี่ยถอยกลับไป
กลับไป
กลับไปก่อน
เนาะ
กลับไปสู่
กลับไป
พูดแล้วอะไรแล้วโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยคือก็ต้องทำเขาบอกว่าในส่วนของพื้นที่ของบ้านหนองจานและก็บ้านหนองย่าแก้วในจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นพื้นที่รุกล้ำแผ่นดินไทย
อืม ไม่เสร็จ ค่ะ ค่ะ เออ
เออเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดสระแก้วได้มีการยื่นคำขาดให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่
ออกไป
ภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้
เออ
ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาบอกว่าก็ไม่มีการตอบรับไม่มีท่าทีอะไรก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอย่างเงี้ยเออออกไป
เบอร์เบอร์ เออ อืม
ทีนี้เนี่ยคือตามด้วยกฎหลักของเอ่อมนุษยธรรมต่างๆแล้วเนี่ย่
ใช
เขาบอกแล้วจะทำอะไรเนี่ย ก็ต้องมีการชี้แจงมีการแจ้งมีการอะไรกันก่อนซึ่งไทยทำมาตลอด
ใช
ไทย่ทำตามอนุอนุสัญญามาตลอดและก็ไทยตามเอ่อทำตามข้อผูกมัดข้อตกลงในการประชุมมาตลอด
เค บีซี จ้ะ
ส่วนฝั่งที่แบบไม่เคยไม่เคยจะทำตามเลยนั่นแหละก็ดูเอาเองอย่างที่เห็นสภาพไปนะทุกคนนะเออเดี๋ยวมีโดรนบ้างเดี๋ยวมีเสียงปืนลั่นบ้างเดี๋ยวมีการเอ่อแห่ขบวนพระโปรงพระปลอมชาวบ้านตอนนี้คือเงียบไปนะเออนะฮะฉันก็งงไปหมดเลยเขาบอกเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยบอกว่าเราเจอโดรน
อืม เออ ค่ะ เออ
จากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เคลื่อนไหวอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เคลื่อนไหวอีกแล้วอืมนะฮะซึ่งห่างจากบริเวณนั้นเนี่ยไม่กี่เมตรห่างจากรั้วลวดหนามไม่กี่เมตรแล้วก็มีคนถ่ายภาพติด
อืม
ด้วยว่าแบบเอออีพวกนี้มันกำลังซุ่มกันอยู่
อืม เห็นปะ
นะฮะอืม
โอ้ย
ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็มีการคัดค้านการดำเนินการของไทยโดยเฉพาะแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ค่ะ
ในพื้นที่หนองจานเอ้า
อืม
งงแต่ประเทศไทยบอกว่า ฉันจะทำเดินการทำแผนเดียวก็คือเวลาบ่ายโมงครึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการดำเนินการเก็บเก็บกวาดทุ่นระเบิดบริเวณหนองจานกับหนองย่าแก้วก็มาจับตามองกันในขณะที่ว่ากองกำลังบูรพา
จับตา ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ส่งหนังสือด่วนถึงกัมพูชาแล้วเตือนล่วงหน้าถึงแผนการปฏิบัติเก็บทุ่นระเบิดตรงนี้นะฮะก็คือแจ้งมาเรียบร้อยแล้วทีนี้แหละหลังจากนี้คนก็จะจับตามองกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าหลายคนสื่อต่างๆก็จับตามองกันอยู่ว่าเฮ้ยจะมีชาวบ้านมาไหม
ค่ะ เออรับจ้างได้สามสิบแปดบาท
เออจะมี
วันวัน
น้อยอ่ะมากลับมาล้างจานไหม
เออ
กลับมาล้างจานกลับิมากลับมาแบบ
ส เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านกลับมา
เออ กลับไม่ได้ไงก็ เขาพูดประเทศเขาไม่ให้กลับไงเธอเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยกลับมาเลยกลับมาเลยมีเงินมีงานให้
อ๋อเอาเหรอ
ไม่ได้เออ
เอาแล้วแล้วที่ที่ออกมาบอกกันว่ากลับไปก็ไม่มีงานอะไรก็นอนเอกมาเหล็กเกกขากอยู่
กลับกลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เขาต้องเร่งให้กลับเพราะว่าไม่งั้นจะถูกยึดพื้นที่ยึดที่ดินทำกินยึดบัตรประชาชนยึดพาสปอร์ตยึดหมดเลยเออก็เลยต้องกลับไง
อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ย
กลับมาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราก็เอาส่วนตัวเองก็เป็นห่วงนะ
อืม
คือคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยบางหลายหลายหลายคนเลยบางส่วนเขาก็
ดี
น่ารักเขาก็ดีเขาก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ่ะก็ต้องยอมรับก็คืออ่ะเขาใช้แรงงานหรือว่าเขาใช้สมองก็แล้วแต่เขาได้เงินตอบแทนมูลค่าที่สูงแต่ถาม่ว่ากลับกลับไปบ้านเขาอ่ะถ้าเกิดว่ามันว่าว่ามันเป็นบ้านเขามีงานจริงๆทำจริงๆมันไม่ได้แบบเส้นของคนรวยอยู่สูงสุดคนคนที่ไม่ค่อยมีก็คือยังอยู่ฐานรากอยู่อ่ะเออ
อืม ใช่ใดๆต่างๆใช อืม elite แบ่งชนชั้นเออ
มันก็คงจะมีคนทำงานบ้านเขาเยอะแล้วแหละแต่คือตอนนี้คือไม่งั้นอ่ะแรงงานคงไม่หลั่งไหลเข้ามาบ้านเราหรอก
ใช่
เออเอาเป็นเอาจริงๆคือพูดด้วยความเป็นห่วงฉะนั้นปุ๊บอ่ะคุณก็ต้องจัดการผู้นำของคุณว่าเลิกที่จะนำข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จออกมาปิดหูปิดตาประชาชนของคุณได้แล้วเลิกสักที
อ่ะ อืม อืมอืม แล้วก็ต้องมาจับตานะคะเนื่องจากว่าวานนี้เนาะ
นะฮะ อืม
คือทรัมป์ส่งจดหมายมาหาคุณอนุทิน
เออ อืม
เออเกี่ยวกับข้อตกลงสัญญาเนี่ยเขาอยากจะแก้ไขปัญหา
อืม
สำหรับพื้นที่ชายแดนเอาจริงๆนะฉันไม่อยากให้เอ่อมือที่สามอ่ะมายุ่งวุ่นวายเออเดี๋ยวจัดการเอง
อืม มายุ่ง คือประ ประเด็นได้ไหม
อืม
ประเทศไทยอ่ะ
อืม
เราชัดเจนว่าเรื่องของครอบครัวของเราเรื่องของผัวเมียอ่ะเรียกว่าเรื่องเรื่องของผัวเมียผัวเมียก็ต้องคุยกันแม่ยายพ่อตาพ่อผัวแม่เมียคนอื่นๆรายรอบ
เออ
พักก่อน
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในปัญหาของคนสองคนเขาคือคนนอกที่มองมาฉะนั้นปุ๊บมันคนละมุมกัน จริงๆคือพูดง่ายคืออย่าเสือก จริงๆอย่าเสือก
แต่แต่ แต่มันเพราะอะไรบ้างเพราะว่ามันจะไปเข้าเกี่ยวกับจีนอีกไงเขาจะบ้าเออ
คือประเด็นที่ประเด็นคือที่แบบลุงเขาเข้ามาเออประเด็นที่ลุงเขาเข้ามาเออแหมตอนแรกก็ไหนไหนเข้าไหนไหนไหนเข้าแบบอวยยศฝั่งนู้นเต็มที่ฝั่งกัมพูชเต็มที่สุดท้ายปุ๊บฝั่งนี้ก็คือพอพอแบบทางนู้นไปไปจุ๊บไปจุ๊บกับจีจี้เออไปจุ๊บกับจีจี้ปุ๊บก็แบบเอ็นมาฝั่งนี้แหละเออ
เออ ลงทำอ่ะลงทำอ่ะ ยีนยีน พอ ทั้งคู่
เฮ้ยนี่แหละนี่นี่คือนี่คือผลประโยชน์และก็เศรษฐกิจและก็การเมือง
แต่ไทยเลิศนะ